พรุ่งนี้จะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกวันจริงนะครับ ยี่สิบหก มิถุนายนก็จะมีการเดินรณรงค์จากวัดเชนาวาส
ครับ วันนี้เป็นการจัดกิจกรรม หนึ่งในได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งด้าน
ในนามศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี
ยังเป็นทางการครับ ขอเสียงปรบหนึ่ง
ปล่อยตัวแล้ว
และทรัพย์สี่สิบท่านที่จะได้รับโล่จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อีกไม่นานเราจะได้
ท่าน ครับท่านผู้ว่าครับเชิญครับ
เชิญครับ นี่คือคณะ ผู้บริหาร
ครับของเรา
จังหวัดสุพรรณบุรีนำโดยท่านพ่อเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่าน รัตพัฒน์
คอให้ท่านนะครับหรือไปรายงานตัว เราจะมอบถ้วยรางวัลที่นี่ประมาณเจ็ดนาฬิกา
พันจุดเช็คอินเข้ามาแล้วครับ
สุพรรณรันนิ่งเข้าที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ สุภาพสตรีสุพรรณรันนิ่งเชิญ
ครับ อีกประมาณสิบเหรียญสุดท้ายแล้วท่านผู้ว่าบอกอีกสิบเหรียญสุดท้าย
อีกสิบเหรียญนะครับ สุภาพบุรุษเหลือสิบ เชิญนั่งเชิญนั่ง ได้โล่ด้วยครับอันดับที่แปดครับ ทุกรอบเลยครับท่าน
สุพรรณและนิ่งเมา อ่าครับอันนี้พิมพ์สิริโชติกาเดชาพร้อมโล่ <laughs> ทั้งเหรียญทั้งโล่เลยนะครับ ทรจังหวัดขอบคุณโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช ขอบคุณ หลายๆ